โปรแกรมล้างหนี้ครับ โอ้โห แค่ชื่อมันก็ประทับใจแล้ว แผนการตลาดของบริษัท SAPP888 จ่ายเยอะมาก และเป็นแผนที่ตั้งใจจ่าย และที่สำคัญที่สุดครับ สินค้าของบริษัท SAP แปดแปด โอ้โห มันตอบโจทย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนครับ ในภาวะแบบนี้ทำงานยากแน่นอนครับ ทุกคนเชื่อไหม กลุ่มพวกเราเนี่ยไม่มีผลกระทบเลย
ในระยะเวลาแค่สิบเดือน มันสามารถทำให้เรามีรายได้มากกว่างานประจำถึงสองเท่า
คนคนหนึ่งที่ไม่ชอบธุรกิจขายตรง สามารถมาทำธุรกิจขายตรงได้ ก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณแสนสามเราก็ได้ปลดหนี้ เรามีรายได้เข้ากับครอบครัวจริง ติดทริปท่องเที่ยวต่างประเทศในประเทศ แล้วสามารถพาครอบครัวพาลูก สามารถไปเที่ยวทุกที่ที่เราเราไม่เคยไปอะค่ะ ไปได้
บริษัทดีมาก ช่วยในการทำงานดีมากๆเลย เพราะว่าระบบที่ทันสมัยมาก ทำงานมาแค่เดือนเดียว ลูกทีมปาไปเกือบร้อยคนละ upline downline นี่ active กันสุดๆนะคะ เพราะว่ามีคุณภาพทั้งทั้งท่านประธานบริษัท ผลิตภัณฑ์สินค้าก็ดี
ก็มีโปรแกรมล้างหนี้นะครับ ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมกับโครงการนี้ศรัทธากับองค์กร WeAreThePink ที่คิดเรื่องโปรแกรมนี้เพราะความจริงจังจริงใจกับของผู้นำนะครับ
ข้อแรกเลยก็คือสินค้าค่ะ ได้ลองสินค้าด้วยตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวประทับใจมากค่ะ เห็นผลชัดเจนมาก ข้อหนึ่งที่ประทับใจก็คือแผนรายได้ของ SAP แปดแปดแปด นะคะทำจริงได้จริงค่ะ จ่ายจริง มีระบบการทำงานที่สุดยอดมากๆ
ใช้โปรแกรมล้างหนี้ในการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ และหลายคนประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างต่อเนื่องเป็นหลักหมื่นหลักแสนกันทุกคนโดยที่ไม่มีผลกระทบเลย อยากรู้ว่าโปรแกรมล้างหนี้เป็นอย่างไรดีอย่างไร ขอเรียนเชิญให้พวกเราทุกคนที่ได้รับฟังคลิปนี้ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดคลิกตามลิงก์ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีครับ